ดูครับ เจาะจุดโฟกัสตานะ นี่นั่งห่างอยู่ประมาณ 12 เมตรครับ โทษที20ประมาณ20กว่าเมตรครับ มาลองดู เห็นไหมครับพอนกเข้ามาเกาะใหม่ปุ๊บมันก็ เรียลไทม์มันมาทันทีเราไม่ได้แตะอะไรเลย บินไปแล้วก็บินกลับก็ ถ่ายง่ายขึ้นเยอะ นะ ดู นี่นะครับเรียลไทม์ไม่ต้องแตะอะไรเลย นิ้วไม่ได้อยู่ที่ชัตเตอร์ไม่ได้อยู่ที่ไหน นะฮะ